สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 3 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรไงแรชฟอร์ดขอเล่นกับทีมในท็อปลีกในครั้งนี้เท่านั้นนะ โดยการนี้มาครับแรชฟอร์ดกองหน้าของแมนยูไม่สนใจข้อเสนอก้อนโตจากด้านของฝั่งซาอุดิอาระเบีย โดยเขาเองต้องการจะเล่นในลีกที่มีการแข่งขันระดับลีกอย่าง 5 ลีกใหญ่ของยุโรปในครั้งนี้เท่านั้น ซึ่งงานนี้กระแสการย้ายทีมของสตาร์ของชาวอังกฤษรายนี้ยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่องหลังเจ้าตัวเนี่ยหลุดจากทีมของบริมและก็ออกมาบอกเองนะว่าพร้อมที่จะเปิดรับความท้าทายครั้งใหม่ทำให้คาดการณ์กันว่ามีโอกาสสูงที่จะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ทางด้านของโมโทรนะฮะเปิดเผยบอกว่ามี 3 สโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่ไม่ระบุชื่อในการยื่นข้อเสนอก้อนโตถึงปีละประมาณ 35 ล้านปอนด์ให้กับแรชฟอร์ดแต่ว่านักเตะก็ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปขณะเดียวกันรายงานข่าวระบุด้วยนะว่าแรชฟอร์ดนั้นจะไม่พิจารณาข้อเสนอจากสโมสรในตุรกีอย่างกาลาตาสรายและก็เฟเนบาเซ่เช่นกันโดยมุ่งมั่นที่จะเล่นกับลีกในการแข่งขันอย่างสูงอย่าง 5 ลีกใหญ่ของยุโรปแม้ว่าสเปอร์จะเป็นอีกทีมที่มีข่าวสนใจอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าทางด้านของ The Athletic รายงานข่าวเลยนะว่าไก่เดือทองเนี่ยไม่ได้สนใจแรชฟอร์ดโดยเน้นไปที่การดึงนักเตะอายุน้อยมาเสริมทัพในครั้งนี้เท่านั้นนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาจารย์โคเชื่อผีสู้ได้ดีแต่ว่าไม่รอดจากแอนฟิลด์นะเมื่องานนี้ทางด้านของโจโคอดีตกองกลางคนดังมองว่าแมนยูจะสู้ได้ดีในเกมเยือนลิเวอร์พูลแต่ว่าสุดท้ายก็จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ในครั้งนี้โดยปีศาจแดงที่กำลังจะย่ำแย่แพ้มาแล้วมากถึง 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการมีโปรแกรมหนักในศึกฟุตบอลแดงเดือดที่จะต้องไปเยือนแอนฟิลด์โดยทีมของอาร์เน่สล็อตเล่นกันอย่างดุดันในฤดูกาลนี้ด้วยการนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนและก็ 3 เกมหลังในลีกก็สอยตะข่ายคู่แข่งไปมากถึง 14 ประตูโดยเมื่อพูดถึงเกมที่แอนฟิลด์ทางโคก็ได้กล่าวกับแพดดี้พาวเวอร์บอกว่ามันเป็นดาร์บี้แมตช์และก็เป็นเกมนัดเดียวแต่ถึงจะพูดแบบนั้นคุณก็มองข้ามลิเวอร์พูลไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเน้นเต็มที่แต่ลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปได้ 2-1 ในครั้งนี้โดยแมนยูอาจจะคุกคามด้วยการโต้กลับและก็ทำประตูได้แต่พวกเขาจะถูกกดดันให้ต้องถอยกับเกมที่แอนฟิลด์ด้วยเสียงเชียร์ของเดอะคอปผมคิดว่าแมนยูเองจะอยู่ในครึ่งล่างของตารางคะแนนเป็นสัดส่วนใหญ่ในฤดูกาลนี้แต่ว่ายังคงมีหลายทีมที่ห่างชั้นเกินไปสำหรับแมนยูที่จะหล่นลงไปดิ้นรนหนีตกชั้นตอนนี้ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแล้วพวกเขาก็จะไม่หล่นไปต่อสู้ในการหนีตกชั้นแต่พวกเขาจะเป็นทีมครึ่งล่างของตารางคะแนนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเลี่ยนเปิดเผยเซอร์ซีมีปัญหากับอโมริมในครั้งนี้จริงนะ เมื่องานนี้เคอริเอเรเดโรสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวว่าโจชัวเซอร์ซีอาจจะต้องย้ายออกจากทางทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม หลังมีปัญหาส่วนตัวกับโรเบนอาโมริม โดยปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นในเกมล่าสุดที่ทีมแพ้นิวคาสเซิลไป 0-2 โดยทางกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ว่ากลับโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในครึ่งแรก ซึ่งหลังจากนั้นเซอร์ซีก็เดินเข้าห้องแต่งตัวไปเลย แม้ว่าต่อมาเจ้าตัวจะกลับมานั่งที่มานั่งสำรองในครั้งนี้ก็ตามทีทั้งสื่อแดนรองเท้าบูทระบุว่าเซอร์ซีมีปัญหากับอโมริม ตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้ว และก็ดูเหมือนว่าโอกาสในการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว เริ่มมีสูงขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามการย้ายทีมถาวรคงจะไม่เกิดขึ้น แต่ก็อาจจะเป็นการยืมตัวพ่วงด้วยการซื้อขาดในอนาคต ขึ้นอยู่กับข้อตกลงและก็สถานการณ์ของนักเตะในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟรงกี้เปิดเผยต้องดูแลข้อเท้าในครั้งนี้เป็นพิเศษนะ โดยการนี้แฟรงกี้เดยองเปิดเผยว่าเขาต้องดูแลข้อเท้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลังประสบปัญหาการบาดเจ็บมาตลอดในช่วงปีที่ผ่านมา จนต้องพักรักษาตัวนานกว่า 6 เดือน โดยแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์วัย 27 ปีรายนี้ ของฝั่งบาร์เซโลนาที่มีข่าวกับด้านของฝั่งแมนยูเปิดเผยว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลเอาใจใส่ข้อเท้าของตนเองมากกว่าเดิมเพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงตลอดช่วงปี 2024 จากการเปิดเผยของโฟเบล อินเตอร์เนชั่นแนลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งแฟรงกี้เองก็เผชิญกับช่วงเวลาที่เลวร้ายในช่วงฤดูกาล 2024 เนื่องจากว่า มีการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ำ โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บครั้งที่ 2 ในเกมเอลกาลาซิโกในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งทำให้เขาต้องใช้เวลาพักฟื้นนานกว่า 6 เดือน แม้ตอนนี้จะฟิตกลับมาแล้วในครั้งนี้ก็ตามที แต่มิดฟิลด์วัย 10 ปีรายนี้ยังไม่สามารถจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่เคยทำได้ก่อนหน้านี้ซะอีกนะ โดยตอนแรกผมหวังกระกังวลเรื่องข้อเท้าทั้งวันทั้งคืนเลยนะ พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกได้ทันทีแต่ว่ามันบวมหรือไม่ ข้อเท้าตอบสนองได้ดีหรือไม่ ตอนนี้ผมแทบจะสูญเสียความรู้สึกนั้นไปแล้ว อย่างไรก็ตามข้อเท้าได้กลายเป็นสิ่งที่ผมต้องคำนึงถึง ผมต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษต่อไปสำหรับนักเตะบางคนเข่าของพวกเขาเป็นแบบนั้น ส่วนข้อเท้าของผมก็เป็นแบบนั้น มิดฟิลด์ชาวดัชได้กล่าว โดยแฟรงกี้ยังอธิบายถึงความผิดหวังของเขาที่ไม่สามารถจะคว้าแชมป์ รายการในครั้งนี้กับด้านของทางฝั่งทางด้านของร่วมกับยักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญาได้มากกว่านี้ตลอดช่วง 5 ปีกับสโมสรหลังตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ผมต้องว่าเมื่อผมเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาผมไม่เคยคิดว่าจะคว้าแชมป์ลีกได้เพียงแค่รายการเดียวโคปาเดเรอีกหนึ่งรายการและก็ซูเปอร์คัพสเปนอีกหนึ่งรายการหลังผ่านไป 4 ปี ผมคาดหวังว่าจะได้อย่างน้อย 2 เท่า ซึ่งนั่นจะทำให้ผมผิดหวัง สิ่งต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้และเรานั้นไม่สามารถคาดเดากันได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแฟรงกี้เดยองนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อาโมริมขอบอร์ดแมนยูซื้อโยเคเรชตลาดหน้าหนาวโดยสื่ออังกฤษตีข่าวบริเวณอาโมริมของบอร์ดบริหารแมนยูซื้อวิกเตอร์โยเคเรชภายในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมเพื่อหวังจะมาช่วยกู้วิกฤตทีมในเวลานี้ โดยเดลี่สตาร์สื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าบรูเบนอาโมริมเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสได้แจ้งกับบอร์ดบริหารถึงความต้องการของการที่จะเซ็นวิกเตอร์โยเคเรชอดีตลูกทีมจากสปอร์ติ้งริชมอนด์ให้มายังโอลด์แทฟฟอร์ดภายในช่วงเดือนมกราคมนี้ทันทีโดยไม่ต้องรอตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์เพื่อจะให้มาช่วยกู้วิกฤตทีมในเวลานี้หลังหล่นไปรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนอย่างไรก็ตามค่าฉีกสัญญาของโยเคเรชอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่แมนยูนั้นต้องคิดหนักเลยทีเดียวโดยเพราะก่อนหน้านี้อาโมริมก็เคยออกปากยอมรับเองบอกว่าสโมสรไม่ได้มีงบสำหรับในการซื้อนักเตะตลาดหน้าหนาวและก็เป็นเรื่องที่เขาทราบกันดีตั้งแต่ก่อนจะรับงานคุมทีมแล้วและหากว่าจะซื้อเพิ่มก็ต้องปล่อยนักเตะในทีมออกไปซึ่งคนที่มีรายชื่อพร้อมจะย้ายลิสต์ในเวลานี้ก็เป็นมาคัส แรชฟอร์ดกับโจชัวเซอร์ซีนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูของเราจะยังไงกันดีนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อยากติดทีมชาติมากๆเลยมาคัส แรชฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากซาอุดิอาระเบีย โดยมาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกแมนยู say no ในการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียแม้จะได้รับข้อเสนอในการยั่วยวนใจจำนวนมากกว่า 3 เท่าที่ได้รับกับผีแดงในครั้งนี้ก็ตามทีโดยมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนยูเองก็ปฏิเสธข้อเสนอจำนวน 35 ล้านปอนด์หรือราว 1,540 ล้านบาทต่อปีจากสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียจากการเปิดเผยของเดลิเมลสื่อในประเทศอังกฤษโดยแมนยูเตรียมที่จะขายแรชฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้หลังนักเตะจะหมดอนาคตกับทัพปีศาจแดงโดยแมนยูเตรียมที่จะขายแรชฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้หลังนักเตะจะหมดอนาคตกับทัพปีศาจแดงในยุคของกุนซือโรเบนอาโมริมเพราะว่าโดน drop ออกจากทางทีมในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยอย่างไรก็ตามแรสซี่ซึ่งเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของแมนยูต้องการจะย้ายไปเล่นในกับสโมสรที่สามารถทำให้เขามีโอกาสในการหวนกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งด้วยเหตุนี้นักเตะก็ตอบปฏิเสธข้อเสนอจำนวนมหาศาลจากทีมในศึกซาอุดิโปรลีกจากการรายงานของเดลี่เมลระบุว่าในดินแดนของเศรษฐีน้ำมันพร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับทางด้านของแรชฟอร์ดพิจารณาว่ากันว่ามากกว่า 3 เท่าตัวที่ได้รับจากทางด้านของฝั่งแมนยูคือ 315,000 ปอนด์หรือราว 13.86 ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียวทางนี้แรชฟอร์ดติดทีมชาติครั้งล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องพบกับทางด้านของทีมชาติบราซิลเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวนั้นต้องผิดหวังไปที่หลุดทัพสิงโตคำรามในศึกยูโร 2024 ตอนนี้เป้าหมายหลักของเขาคือการกลับมาติดธงอีกครั้งในยุคของโทมัส ทูเคิลกุมบังเหียนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ